10นาทีฮัลโหลฮัลโหลหยุดอย่าเถียงกันลูกอย่าทะเลาะกันวัดนะย้อนไปคิสมัวเหรอลูกย้อนีปคิสมัวเหรอย่าให้แม่กอดอ่ะให้แม่นั่งอ่ะแม่มนั่งดปอะอะทรมานจิตใจละเกินใช่ไหมลูกทรมานจิตใจใช่ไหมอ้าวทำ Move first. Move first. Ok, hello Anson. Ok, đi chân Uuuu, you lay lên <laughs> <Đã mà. Thôi. cười> Hello, my son. Anh mà. Ok. Hello, ok, ok.